สวัสดีครับผม Boad Projector นะครับวันนี้ก็มีลูกค้าเป็น Toyota Camry นะครับประสบปัญหาไฟหน้าเดิมไม่สว่างนะครับลูกค้าเลยตัดสินใจจะมา จัดจบเลยนะครับมาจัดจบที่ร้านเลยทั้งชุดไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับและไฟตัดหมอกโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับตัวนี้ลูกค้าดูไว้เป็น Osram CBI Advanced Easy นะครับแล้วก็ตัดหมอกเป็น Hexa GTF เดี๋ยวลองมาดูไฟหน้ากับไฟตัดหมอกเดิมลูกค้าก่อนนะครับว่ามันได้ประมาณไหนนะครับผม โอเคตัวนี้เปิดไฟตัดหมอกนะครับผม ติดทั้งสองข้างนะไฟตัดหมอกนะครับระยะถึงป้ายนะครับ 7.5 เมตรนะครับผม7 เมตรครึ่งนะตัวนี้แสงไปไม่ถึงป้ายนะครับสำหรับตัวตัดหมอกนะครับเดี๋ยวขอปิดตัดหมอก นะครับเปิดไฟหน้านี่นะครับ ไฟหน้า 7.5 เมตรนะครับแสงพอไปถึงป้ายเล็กน้อยนะครับบางมากๆตัวนี้วัดค่าลักไม่ได้นะครับเพราะว่ามันบางมากจริงๆนะครับตัวนี้เป็นไบซีนอนมาจากโรงงานนะครับเพราะฉะนั้นพออายุการใช้งานที่มันมากขึ้นเนี่ยความร้อนของซีนอนเนี่ยมันจะทำให้ตัวแสงเนี่ยค่อนข้าง drop ลงเยอะนะครับแล้วก็ดู ติดช้านะครับผมได้ระยะเวลาประมาณนึงก็แสงก็เริ่มเข้มชัดขึ้นมานะครับอันนี้ก็พอจะวัดค่าลักได้นะครับแต่ว่าวัดแล้วเนี่ยมันจะเป็นค่าลักของตัวแสงนีออนกับแสงธรรมชาติซะเป็นหลักนะครับแต่ว่าเราจะลองวัดดูนะครับว่าตัวนี้จะได้ค่าลักอยู่ที่เท่าไหร่ตัวไฟต่ำนะครับไฟสูงเราไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะครับไฟสูงไม่ใช่อะไรที่จะมาเปิดวิ่งกันตลอดทางนะครับแต่ไฟสูงเนี่ยเป็นจานฉายนะครับแสงยังดีอยู่ ตัวนี้จะไม่ได้เป็นไบซีนอนนะครับเป็นแค่ Xenon Projector เท่านั้นทำงานไฟต่ำอย่างเดียวนะไฟสูงยังคงเป็นหลอดฮาโลเจนเดิมนะครับเดี๋ยวลองวัดค่าลักดูว่าตัวนี้ได้ค่าลักอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ระยะ 7.5 เมตรนะครับแล้วเดี๋ยวหลังติดตั้งเนี่ยเราจะวัดให้ดูอีกทีโดยที่ไม่มีการขยับรถไม่มีการขยับป้ายนะครับ 7.5 เมตรได้ค่าลักอยู่ที่เท่าไหร่ตรงที่เห็นแสงเนี่ยบริเวณนี้คือเข้มที่สุดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราจะวัดกันที่บริเวณนี้เนาะ ค่าลักจะผ่านมาตรฐานจะต้องอยู่ที่400 ลักขึ้นไปนะครับโดยที่ไม่รวมแสงอื่นเลยนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยมีแสงธรรมชาติด้วยแสงนีออนด้วยนะครับยังได้แค่428 ลักนะครับเพราะฉะนั้นไม่ผ่านมาตรฐานถือว่าใช้งานไม่ได้แล้วนะครับตัวนี้ไม่สามารถวิ่ง กลางคืนได้แล้วนะครับถือว่าไม่ผ่านมาตรฐานแล้วนะครับ มองสวนไปจากหน้ารถก็ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวลองมาดูว่าหลังติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยหน้าตารถลูกค้าจะเปลี่ยนไปสักแค่ไหนแสงที่ได้จะเป็นยังไงและค่าลักจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับผม
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir.
โอเคครับผมก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ Toyota Camry คันนี้นะครับผมนี่ฝนตกด้วยนะครับผมลูกค้าติดตั้งไปนะครับชุดไฟหน้านะครับผมเป็น Osram CBI Advanced Easy นะครับ 3.2 นิ้ว HD เลนแบบนี้เลยครับผม มีโลโก้ Osram บนหน้าเลนส์ชัดๆเลยครับผม ส่วนตัวไฟตัดหมอกนะครับ ติดตั้งเป็น Hexa GTF นี่นะครับ ตรงรุ่นครับผม ขาตรงรุ่นเลย ตัวนี้ไม่ต้องดัดแปลงอะไรเลยนะครับ สามารถจับใส่ใช้งานได้เลยนี่ นะครับทั้งสองข้างนะครับผม ติดตั้งไปรอๆจบๆแบบนี้เลยตัวไฟตัดหมอกเนี่ยมีสูงต่ำในตัวด้วยนะครับเดี๋ยวลอง ดูไฟตัดหมอกกันก่อน นะครับนี่คือตัดหมอกนะครับของ Hexa GTF นะครับอุณหภูมิแสงตัวนี้อยู่ที่ลูกค้าเลือกไปเป็น 5,800K นะเพื่อให้มันเท่ากับตัวไฟหน้านะครับผมแล้วก็มีสูงต่ำในตัวครับ แบบนี้เลยครับผมไฟสูงนะครับจะยกรวมกับตัวไฟสูงเดิมของตัวรถเลยนะครับทีนี้ลองดูนะครับปิดตัดหมอกนะครับเปิดไฟหน้าครับตัวนี้เป็น Osram CDI Advanced Easy ครับผม Cut Off จะไม่เหมือนกันนะครับ Cut Off ของตัดหมอกจะเป็นแบบ Always Cut Off นะครับคือเป็นเส้นตรงๆแบบนี้เลยนะครับส่วน Cut Off ไฟหน้านะครับจะเป็นแบบ RHD ขึ้นซ้ายลงขวาตามกฎหมายประเทศไทยครับผม เราจะเห็นเลเซอร์เนี่ยเป็นจุดแดงๆตรงกลางแบบชัดเจนเลย นี่นะครับเห็นไหม จุดแดงๆชัดเจนเลยครับผมแล้วก็ Blue Effect นะครับระยะโดยรอบแสงเกลี่ยกว้างมากๆครับผมแล้วก็มีสูงต่ำในตัวเช่นกันนะครับ นี่ครับ ไฟสูงเดิมลูกค้านะครับจะยังอยู่ในตำแหน่งไฟสูงเดิมนะครับไม่ปิดไม่เพี้ยนไปเลยนะครับเหนือไฟต่ำเล็กน้อยนะครับผมแล้วก็โปรเจคเตอร์เนี่ยทำงานเป็น bi-beam สูงต่ำในตัวด้วยครับผม ถ้าเกิดว่าไม่มีไฟสูงเดิมลูกค้าเนี่ยจะเห็นก้อนเลเซอร์ค่อนข้างชัดเจนนะครับแต่ตัวนี้ก็มีฮาโลเจนเหลืองๆนะครับไปกลมกลืนอยู่นะครับแต่ก็มองด้วยตาเห็นอยู่ครับผมว่ามีเลเซอร์พุ่งไปเป็นลำเลยครับโอเคเดี๋ยวลองดูกันนะครับว่าตัวนี้ได้ค่าลักเท่าไหร่นะครับไฟหน้าได้ค่าลักเท่าไหร่ตัดหมอกได้ค่าลักเท่าไหร่แต่บอกก่อนว่าตัดหมอกเดิมลูกค้าเนี่ยแสงไปไม่ถึงป้ายนะครับเราไม่ได้วัดตัดหมอกให้ดูนะครับตอนแรกแต่เดี๋ยวเราจะวัดไฟหน้าให้ดู ของเดิมลูกค้านะครับได้อยู่400กว่าลักนะครับรวมแสงธรรมชาติแสงนีออนแล้วนะครับแล้วตอนนี้ฝนตกแสงธรรมชาติก็ลดลงด้วยนะครับ ลองดูว่าตัวนี้จะได้ค่าลักอยู่ที่เท่าไหร่ที่ระยะ 7.5 เมตรเหมือนเดิมนะครับไม่มีการขยับรถไม่มีการขยับป้ายนะครับจริงๆวัดตรงไหนก็ได้นะ แต่จะวัดในจุดเดิมตอนที่วัดไฟหน้าเดิมลูกค้านะครับประมาณนี้ และล็อกค่าแม็กสูงสุดไว้นะครับผม ได้อยู่ที่ 2,863 ลักครับผม มากกว่าเดิมแบบ เยอะมากๆครับผมมากกว่าเดิมเยอะเลย ตัวนี้เป็นไฟหน้านะครับแล้วเดี๋ยวลองดูว่าตัดหมอกได้ค่าลักเท่าไหร่ ไฟหน้าได้ไป 2,000 กว่าลักนะครับแล้วตัวตัดหมอกจะได้เท่าไหร่ ปิดไฟหน้านะครับเปิดแค่ตัดหมอกอย่างเดียวนะครับผม ลองดู ตัดหมอกเนี่ยจริงๆไม่ต้องวัดก็ได้นะครับเพราะว่าเราไม่มีของเดิมเทียบอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตอนตัดหมอกเดิมเนี่ยมันแสงมันไปไม่ถึงป้ายนะครับเราก็เลยไม่ได้วัดไว้ให้ดูนะครับ ปิดเครื่องแล้วนะครับเปิดเครื่องใหม่นะครับผม วัดดูนะครับ สูสีกับไฟหน้าเลยครับผม 2,122 ลักครับ โหโดนเข้าไป 4 ลูกนี่คือวิ่งสบายๆแน่นอนครับผมแล้วดูเรื่องอัตราการแยงตาครับ เห็นไหมเนี่ยพอขาเอากล้องลงมาขาตั้งเกือบถึงพื้นนะครับเพิ่งถึงจะแยงตานะครับผม เนี่ยขึ้นมาจะเจอ blue effect และ red cut off แล้วนะครับขึ้นมายึดไม่แยงตาแล้วนะครับสำหรับตัดหมอกนะแล้วเดี๋ยวลองดูไฟหน้านะครับ ไฟหน้าจะแยงตาหรือเปล่าหลายคนอยากจะติดนะครับแต่ไม่กล้าติดบอกว่ามันสว่างมากมันก็จะแยงตามากนะครับจริงๆไม่เกี่ยวกันเลยครับผมเรื่องความสว่างกับเรื่องอัตราการแยงตามันคนละเรื่องกันนะครับ ลองดู นี่นะครับ นี่พ่อค้ามองสวนตรงๆไปจากหน้ารถนะครับเห็นไหมครับเราเห็นไฟหน้าเป็นดวงกลมๆเล็กๆเท่านั้นเองนะครับไม่ได้ใหญ่เต็มโคมเต็มเหมือนรถที่เป็นจานฉายแล้วใส่หลอด LED กันสังเกตดูไม่มีอัตราการแยงตาเลยนะครับแต่ว่าประเทศไทยไม่ได้วิ่งสวนกันตรงๆแบบนี้นะครับถ้าสวนตรงๆแบบนี้ชนครับผมประเทศไทยวิ่งซ้ายแซงขวาสวนกันบริเวณด้านขวานะครับพ่อค้าจะตั้งกล้องให้อยู่ในระยะ สูงๆหน่อยนะครับแล้วค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะครับ ต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับผม ต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับ ยังไม่แยงตานะครับ เจอ blue effect ครับและแยงตาทันทีเจอ blue effect และแยงตาทันทีครับผมระยะแยงตานะครับอยู่เกือบๆถึงป้ายทะเบียนเลยเพราะฉะนั้นหมดห่วงไม่มีรถรุ่นไหนที่คนขับนั่งขับแล้วเตี้ยขนาดนี้แน่นอนแล้วสังเกตเวลาพ่อค้าค่อยๆลดกล้องเห็นไหมครับมันไม่มีเลยว่าค่อยๆฟุ้งค่อยๆแยงตานะเพราะว่า Cutoff เนี่ยมันตัดคมชัดเจนแบบนี้นะครับ เนี่ยพอเวลาพ่อค้าสมมุติว่าตัวนี้คือกล้องนะค่อยๆต่ำลงมาเงี้ยมันจะไม่แยงตาเลยนะครับจนเจอ blue effect เห็นไหมครับเริ่มมีแสงส่องเข้านิ้วแล้วนะครับแล้วลงมาอย่างนี้คือแยงตาทันทีเพราะฉะนั้นถ้าเราปรับตั้งไฟหน้าให้อยู่ในระยะมาตรฐานไม่แยงตาแน่นอนครับผมโอเคแบบนี้อาจจะยังไม่ชัดเจนนะครับเดี๋ยวพ่อค้าจะจำลองสถานการณ์นะครับด้วยการเอาป้ายตั้งไฟตรงนี้ออก นะครับและให้แสงไฟหน้าของคัมรี่นะครับสะท้อนจากกระจกด้านหลังจำลองสถานการณ์ดูว่าถ้าเราขับรถสวนกับคัมรี่คันนี้เราจะเห็นไฟหน้าเขาแยงตาแบบไหนยังไงครับผม โอเคครับผมตอนนี้กล้องยังอยู่นอกตัวรถนะครับยังไม่ได้เปิดไฟหน้านะครับเปิดไฟหน้านะครับเปิดตัดหมอกด้วยเลยครับผม4ลูกเลยแล้วทีนี้นะครับลองเอากล้องเข้ามาในตัวรถนะครับบริเวณพนักพิง ระยะเดียวกับระยะสายตาเราเลยนะครับเวลาที่เรานั่งขับรถนะครับนี่เราจะเห็นไฟหน้าของ คัมรี่นะครับเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ครับผมไฟต่ำนะครับไฟสูงครับเห็นไหมครับสูงแยงตาทันทีนะครับต่ำไม่แยงตานะครับสูงแยงตาไฟต่ำไม่แยงตาไฟสูงสว่างไกลทั้งซอยครับผมโอเคครับผมรอๆจบๆเลยนะครับ งานติดตั้งของทางร้านนะครับใช้ตู้อบโคมชิวกาวใหม่การันตีโคมไม่ช้ำน้ำไม่เข้านะครับงานใส่ไฟบัดกรีใส่ไฟด้วยตะกั่วทุกเส้น นี่ อยู่นี่นะครับผมบัดกรีด้วยตะกั่วทุกเส้นนะครับร้อยสายไฟผ่านกระดูกงูทุกเส้นครับผม นี่และใช้ท่อหดนะครับในการเชื่อมต่อสายไฟ ทำแบบเดียวกับศูนย์บริการรถยนต์มาตรฐานทั่วประเทศเลยครับผม โอเคครับผมสนใจสินค้าสนใจงานติดตั้งดีๆเนียนๆร้านโบ๊ทโปรเจคเตอร์สี่แยกไฟแดงเขาน้อยปลวกแดงเขตติดต่อจังหวัดชลบุรีระยองช่องทางการติดต่อพ่อค้าจะทิ้งไว้ที่ซ้ายมือล่างของจอคลิปนี้พ่อค้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พ่อค้าด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางร้านเราแล้วไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you.